ครับ แม่ถ่ายวิดีโอไว้ให้นะครับ โจขับรถตักดินแบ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 น พ่อขับมอไซค์แม่รถตักดิน
ดูก่อน
เออมานี่ไงดูกันอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน สู้สู้พูดดิสู้สู้
ดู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 
เออเอาขับไปเลยสู้สู้แอน ขับเลยครับจูจู วันทูทีเอาเด้อ
วันดูที่พอไปที่เล่นในกัน
อืม โอ้โหเก่งจังอ่ะหนึ่งถึงสิบสิ
ดิบสองสามสี่ห้า
แปด เก้า
เก้า สิบ
โอ้โหเก่ง A B C ได้ยัง A B C D E F G
สี่
H I J K L M N O P Q R S and T U V
ไปเจ เอ็นดูดูวี สมอนดู เอล
W and X
ตะไว
Y Z เดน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  A ant มด
เอเอ็นมด
B bird นก
ดีบอดก
C cat แมว
ดีเจ็ด แม่
D dog สุนัข
โตนักอะ
D dog สุนัข
นกตัวไหน
อืมนักสุนัขตัวไหนคือหมา D dog หมา
ดีลองหมา
เออ E egg ไข่
ดีเอสไก่
F fish ปลา
เอพิตา
G girl เด็กผู้หญิง
เด็กดูหลิง
H hen แม่ไก่
เอ็นไปไอ เอ็นนกนก
เออ M mouth ปาก
เอาป่า
N nose จมูก
เอาหมู มันมันมัน
O ox วัว
เอาอบวัว
O ox วัว แล้วอะไรอีก P pig หมู
ปีบิ๊กบุ๋ง
อ่า M monkey ลิง พูดสิลูก M monkey ลิง
เล่นด้วยนะ ไม่เล่นรอนั่ง
U U umbrella ร่ม
ไหนร่มอยู่ไหน
ร่มอยู่นี่แม่เอามา
เดี๋ยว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  อืมโทรศัพท์
Z zebra ม้าลาย
ไปไปดิ ดู
น้องจี๊บอย่าไปนั่งกับ น้องโจ
ไป
นั่งข้างบนสิลูกนั่งข้างบน แล้วเออ นั่นแหละจี๊บเป็นคนควบคุม โจเป็นคนขับ อ่านะนั่น
เอ็มเอ็มเอ็ม
พี่จี๊บชื่อจริงชื่ออะไร จิลาวัน
จิบ จิบจิตะวัน
ลาวันจาตุ้ม
ตา ตู ม
ปู่ชื่ออะไร
สงวน
ปู่
สงวนไม่รู้
ปู่ ปู่อ้วนบอกก่อน
อ้วน
ย่าจิต
ดาจี
เออพี่เจมส์
ดา
พี่เจมส์ชื่ออะไรพี่เจมส์อดิศักดิ์จาตูม พ่อชื่ออะไรครับสุนทราพรจาตูม พ่อชื่ออะไรครับ บอกหน่อยสิพ่อชื่ออะไรครับ พ่อชื่ออะไรครับ
ดูตอน
พ่อชื่ออะไรบอกก่อน
ปตุนาปอนดาตู
อ่า
มปาตาตู
เอ
ม
อเจมส์เจมส์เอ้ยโจชื่ออะไรนะ นะ
ลาปาตาตูป
อ่า
ตุนสปาบอนดาตูม
แม่
แม่ตูตุมแม่ตมวนดาตู
โอ้เก่งมากเยี่ยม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 ชูนิ้วสิ
ม
เยี่ยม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 นิ้วโป้
ที่
โป้งชี้กลางนางก้อย โป้งชี้กลางนางก้อยเก่งมากแค่นี้นะคะบ๊ายบายเก่ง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 